สวัสดีครับอยู่ผมก้าวนะครับ และก็
สวัสดีครับอยู่กับผมวินครับผม
เราได้สั่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามา แต่ก่อนหน้านั้นเราได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตเพราะเราเล่น เราไม่เคยเล่นอันนี้เลยเราก็เลยลองซื้อมาดูครับ แกะเลย เย้
อันนี้อันนี้ทำให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับแต่ว่าพี่แต่ว่าพี่พี่ก้าวนั้นตัวเลี้ยว
กรี ด กรีด อ่ามันมันโดนนิดนึงอ่าเอามันทะลุ ยิง
ผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับกับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านี้เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นมันเลย โอเคค่อยๆขี่นะพี่เก้า
แกะยากจุง โอเค
อืม
ทางนี้ ไม่ถนัดมือขวาไม่ถนัดมือขวา กี่ไงวะข้างนี้
แล้วเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง
จึ๊บดูซิเป็นยังไงโอ้
โว้ทุกคนมันเป็นกล่องชั้นนะครับ
ไม่มีกล่องอีกชั้นด้วยทุกคนเดี๋ยวผมไปแกะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดีดนิ้วให้สัญญาณ
ครับ
ตอนนี้เราเลยแกะกล่องมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้มันเป็นชื่อว่าชื่ออะไรวะ ยูยู
นี่ ใช่ยูยูผมก็ไม่ทราบนะครับพี่กับผมก็ไม่ทราบ
ยูยูหรือยูยู แต่มันเป็นรุ่นของ
รุ่น
Smart เอส วัน
ใช่
เรามาแกะกันเลย จะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
โอ้หนักมากนะครับ
อู้ หนักกว่าเรียนออนไลน์ แกะมา ลงลงลง
โอ้
ลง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  ชือเปิดกล่องมาแล้วนะครับ
เอ๊
มี safety แถมมาด้วยนะครับ แต่เป็น safety ของเด็ก
เสร็จจูลวิน
แน่นอนเอาไปเลย โอเค ต่อไปนะครับก็มี ว้าว มีถุงใส่สเก็ตด้วย เสร็จเสร็จผม เสร็จโจร
และ
ต่อไปก็มีกล่องกล่อง
กล่อง นี้
กล่องแบบโอ้กล่องแบบโอ้ สภาพดีมากเดี๋ยว ว้าว
โว้
มีอะไรเนี่ย
มีมีรีโมทนี่ครับนี่คือรีโมทนะครับ
อะไร ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นรีโมท
อืม
ต้องบอกดีๆนะ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
มันต้องเปิดซิงมัน แบบ ว้าวรีโมท
รีโมท
เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าสรรพคุณของรีโมทมันมีอะไรบ้าง หลังจากที่ผมชาร์จแบตเสร็จนะครับมาดูอย่างต่อไปกันเลย
นี่
มีไฟสีแดงด้วยนะ
นี่ก็คือไฟสีแดง
ของโปรด ว้าสีแสบตา วู้ค้างแบบโคตรสว่างอะ นะ ต่อไปแล้วก็วู้มี skate two แล้วก็มีที่
ร้านเขา ร้านเขาแบบใจดีมากเลยครับ
ร้านเขาใจดีมากครับผม เราแกะมาดูครับว่ามีอะไร
มีสเก็ตทู
โอ้ Skate two ต้องชาร์จแบตด้วยเหรอเนี่ยมีสายมาให้ด้วย
<laughs>
มีอะไรเนี่ยจาระบีอยู่ น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่ มีที่ขัดกระดาษทรายด้วยครับ
ว้าว
และก็มีเกตทูหล่อเท่เหลือเกิน ร้อนด้วยนะ
สิ่งที่ต่อไปก็คืออะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์เอส เอ็ม นะครับผม
ไม่ใช่อ่ะคนละอะแดปเตอร์
นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบ เป็น power supply ที่เอาไว้ต่อคอมนะประมาณนั้น นี่ wristband ลองใส่กัน เอาไหน
สีส้ม
นี่ครับมี wristband wristband
นี่นี่เออตัวไม่ถึงจะตก
wristband ร้านครับใจดีนะครับ แถมเจ้าตัวกันกระแทกที่เอาไว้ติดหน้าแล้วก็หลังบอร์ดไปด้วยนะครับแต่ผมจะไม่ได้ติดบอร์ดนี้จะไปติดเซิร์ฟสเก็ต
ฮะ
จะไปติดเจ็ดเจ็ดของผมเลยเลย
พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 
<laughs>
นี่มาดูตัวบอร์ดกันอ๋อมันโคตรหนักโอ้โอ
โอ้
้
คนขับบอร์ดสวยมากเลยนะครับ
เอาเอากล่องออกเอากล่องออก
กองออก
เอากล่องออกหนัก
นะ
unbox unbox ปึ๊บอ่าจับตรง truck ไว้นะ
ได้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 เลย
ข้างใน เดี๋ยวจะดึง
โอ้ร้อนจีเลย
ร้อนจีเลยนะ
หืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับทุกคน
โคตรหอมอ่ะจะสลบอยู่แล้วเนี่ยทุกคน
โอ้ทุกคนพูดเลยว่า
ผมจะแปลงร่าง
<laughs> ว้าวมีเสียงได้ด้วยนะครับทุกคน
อย่าไปกดอะไรอ่ะไปกดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้กดอะไรเลยนะ
นี่นะครับหมายเอาไว้นี่นะครับเป็นบอร์ดของเจ้าของ youyu Smart เอส วัน นะครับผม
โอ้กลับด้านด้วย
นี่นะครับผมเราจะมาให้ดูบอร์ดตัวรอบนึงนะครับล้อยังใหญ่นะครับทุกคนนี่ดู grip tape ข้างหน้านะครับมีเขียนเนี่ยเจ้าตัวของ
โอ้สวยมากเลยครับ
youyu ด้วยนะ youyu
แล้วแล้วก็มีที่จับด้วยนะครับ
นี่ที่จับแบบยกเอาโคตรหนักแต่ที่ดูนะบอร์ดอะเล็กมากเลยถ้าเทียบกับตัวผมเนี่ยบอร์ดมันแบบเอิ่มมันเล็กมากเลยอะมันเล็ก
<laughs> ประมาณเสร็จ
มันเล็กเหมือน cruiser เลยทุกคนมัน
เสร็จชวนวิน <laughs> เสร็จชวนวิน
นี่นะครับ นี่ครับดูลายบอร์ดข้างหลังแบบมีสีเหลืองสีดำจะมีเขียนอะไรวะ fish ปลาปลาสเก็ตบอร์ดบอร์ดปลานี่ครับเป็น truck ของ truck แบบ street นะครับ
สติใช่ใช่ใช่
และเป็นลูกปืนล้อแม่งโคตรใหญ่นะทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าอันนี้เป็น เอเบก สิบเอ็ดนะทุกคนโอ้เจอ bushing ดำด้วย
เกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่มันด้วย
เฮ้ยอัน bushing ดำดำเงาแต่ว่า truck มันดำจ้านดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับตรงนี้มีปุ่มด้วยลองกดดูดีกว่าเฮ้ยเสียแล้ววะ เปิดเครื่องครับ เฮ้ย รีโมทอยู่ไหน
นี่
มันนะ
no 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 ไม่กันไม่
นี่นะครับ
เอาปิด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 
ปิดก่อน เดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องสเปคอย่างอื่นที่หลังนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ชาร์จทั้งหมด สอง ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วครับ มาดูสถานะไฟของมัน เริ่มจากรีโมทเลย รีโมทนะครับ ตอนแรกมันจะกระพริบนะครับ ตอนนี้มันไม่กระพริบแล้ว เป็นสีแดงอย่างนี้ Wi-Fi ก็คือต่อสัญญาณ Wi-Fi จากรีโมทไปสู่อันพวกไอสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับผม ส่วนเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสีแดง ตอนเราชาร์จไม่เต็ม แต่ตอนนี้มันเป็นสีเขียวเรียบร้อย แปลว่าเราชาร์จเต็ม พร้อมลุยเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราจะมาบอกคุณสมบัติของมันกันนะครับ ผมได้อ้างอิงมาจากหน้าเพจที่ผมซื้อมานะครับผม เริ่มมาจากรีโมทเจ้าตัวนี้ก่อนเลย เป็นรีโมทอัจฉริยะ ปรับความเร็วได้ เบรกได้ แล้วก็ถอยหลังได้ ผมไม่รู้มันถอยหลังยังไง รีโมทมีปุ่มปรับได้ สามระดับ ช้า กลาง แล้วก็เร็ว ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อย เอ้ย สองร้อยบ้าเลย ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกล สิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โว้เยอะเลยนะเนี่ย น้ำหนักเบาเพียง สี่ กิโลกรัม เท่านั้น วิธีการเปิดเจ้ารีโมทตัวนี้ ก็คือกดเจ้าปุ่ม power ตัวนี้ ค้างไว้ ได้แหละ easy ตัวบอร์ดนะครับทำจากไม้เมเปิลเก้าชั้นนะครับ แข็งแรง ยืดหยุ่นสูง แล้วน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับคน หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเหรอ บอร์ดยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสอง นะครับ ขนาดกำลังดีควบคุมง่าย แต่ผมรู้สึกว่ามันเล็กไปนะเนี่ย ถ้ามันยาวเป็น longboard เลยมันก็จะแพงนะ จากในรูปข้างๆนี้ ล้อขนาด เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร เป็นยาง พี ยู ยืดหยุ่นสูง วิ่งพื้นที่ขรุขระได้ดี ดี เป็น เอเปก สิบเอ็ด ด้วย แบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ โห ชื่อดีๆ ประมาณ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ ยี่สิบสี่ วัตต์ ชาร์จ สองถึงสาม ชั่วโมง มอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ขึ้นเนินได้ สิบห้า องศา ขึ้นเนินได้ด้วยเหรอ งั้นเอาขึ้นแรมกันดีกว่า ไม่น่าใช่นะ เล่นยังไม่เคยเล่นเลยจะเอาขึ้นแรมแล้วบ้าหรือเปล่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูดิ ตอนแรกเราต้องใส่ safety ทุกคนนะครับ ที่จะเล่นเจ้าตัวนี้ ต้องใส่ safety นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ไม่งั้นคุณจะแขนหัก ขาหัก หรือตายไปเลยก็ได้ เรามาเปิดกันเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ เห็นปุ่มตรงนี้ไหม กดไปเลยจำเสียงตอนนั้นได้ไหม ที่เราตกใจตอนนั้นอะ จำไม่ได้รีภาพกลับไป นี่ครับ แล้วก็เห็นตัวนี้ไหม แล้วกดปุ่ม power รอมันนะ นี่ไง มันก็จะกระพริบนี้ นี่นะครับ เราปิดบอร์ดไว้อยู่นะครับ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าคุณจะเดินหน้าให้คุณนี้ไปอย่างนี้ เลื่อนขึ้น มันจะมีสาม step ช้ากลางแล้วก็เร็วนะครับ ถ้าคุณจะเบรกคุณก็ปรับไปข้างหลังนะครับ แต่ถ้าคุณมาเร็วนะให้คุณปล่อยไปเลย ถ้าถอยหลังมันก็จะ แล้วก็หยุดนะครับ ถ้าคุณจะถอยหลังให้กดตรงนี้ค้างไว้จนไฟตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วคุณก็เลือกข้างหน้าไปเลย มันก็จะถอยหลังไว้ครับ ตอนนี้เราพร้อมมากแล้วครับ เราจะไปเล่นกันเลย show time ตอนแรกนะครับ เราก็ขึ้นไปยืนบนบอร์ดก่อน เพิ่ม balance แล้วก็กดรีโมทได้เลย หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาครับ มือใหม่มากเลย บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้น่ะ ดีมากเลย เดี๋ยวผมจะต้องไปฝึกเพิ่มมาอีก แต่จากที่ดูแล้วเลี้ยวแคบไม่ค่อยน่าไม่น่าจะได้ พิวๆได้เฉย เพราะเมื่อกี้มันขูด <laughs> แต่ดีที่ตรงนี้
เมื่อครู่นี้พี่ก้าวได้บอกการใช้งานแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวจะไม่บอกซ้ำนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นเองครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า ไปกันเลย ก็สนุกมากเลยครับ แต่ว่าผมผมคงต้องไปฝึกเออเออผมคงคงต้องไปฝึกอีกหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชิน ส่วน คลิปหน้า ผมก็จะ ช่วงนี้ ช่วงนี้บอร์ดดังใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาบอร์ดมาลงก็ได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ